สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko 5 Sport GMT สีพิเศษเป็น USA Model เรือนนี้กันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้น่าจะมีโอกาสเป็นเจ้าของตระกูล Seiko 5 Sport GMT กันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการทำสีพิเศษออกมาเรื่อยๆ เพื่อที่ขายแค่ในประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเช่นตลาดอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ชอบมีสีตระกูลแบบโทนแบบส้มๆเหลืองๆหรือว่าสีแปลกๆเนี่ยออกมาให้กับชาวอเมริกาซื้ออยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่เรือนนี้เองเนี่ยก็เป็นเรือนที่ขายแค่อเมริกานี่แหละ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ซื้อจากศูนย์ Seiko ประเทศไทยแน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่มีขายนะ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ต้องให้พ่อค้าไปหิ้วเข้ามา หรือว่าซื้อตามร้านที่เขามีการ pre-order เข้ามาอะไรแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาไปดูกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพิเศษยังไง มันต่างกับโมเดลในไทยไหม แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เราต้องจ่ายเพิ่มเพื่อเอาสีพิเศษแบบนี้มาใช้งานหรือเปล่านั่นเองนะครับ อันดับแรกเนี่ยมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นหนึ่งในจุดเด่นแล้วก็ไฮไลท์ที่สุดของเรือนนี้แล้วนะครับ ก็คือตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมาเป็นแบบสีเหลืองแบบสดๆเลยนะครับ เป็นเหลืองที่โทนจะมีความติดส้มๆนิดนึงด้วย ไม่ใช่เป็นเหลืองที่แบบมีความจืดมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นเฉดที่ผมว่าสวยนะ อันนี้เฉดดีมาก แล้วก็detail ต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการใช้เข็มสีแดงที่เป็นเข็ม GMT ตรงนี้ ตัวอักษรด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเล่น GMT ตรงนี้เป็นสีแดงด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วน chapter ring ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันเลย แล้วก็มีตัวเลข 2 4 6 แล้วก็วิ่งไปรอบๆนะครับ เป็นหลัก 24 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของหน้าปัดนี้นะครับที่มีการเล่นสีเหลืองค่อนข้างจะหลายจุดมากๆ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยสังเกตดูว่าจะมีการเล่นเป็น two-tone นะ แต่ว่าจะเป็น two-tone ที่มีการใช้เฉดค่อนข้างจะใกล้กันนะครับ อย่างครึ่งบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะ ก็ดำแบบค่อนข้างจะดำมืดเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงินเงิน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสีเงินที่ค่อนข้างจะไปทางแบบสว่างพอสมควรนะครับ เป็นเงินกระจกเลยอะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเรามองอะมันจะหาโอกาสที่เราเห็นสี 2 อันเนี้ยแตกต่างกันได้แบบไม่ได้บ่อยเท่าไหร่นะครับ คือส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นแบบเป็นขอบอย่างเงี้ยที่มันมีความดำใกล้เคียงกัน อย่างด้านบนก็เข้ม ด้านล่างก็อ่อนออกมานิดนึง เราจะแบบไม่ค่อยได้เจอไอ้ช่วงที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นสีเงินเห็น two-tone ชัดเจนเท่าไหร่ ดังนั้นเวลามองอ่ะอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนอย่างในรูปนะครับ เวลาเราเห็นในรูปอ่ะมันจะโชว์ชัดเจนเลยว่า 2 ขอบ bezel เนี่ยมันคนละโทนกันแล้วก็แยกกันมากๆ แต่ใช้งานจริงผมว่ามันค่อนข้างจะแบบมีความกลืนๆกันประมาณหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวขอบก็เป็นขอบกระจกเหมือนกับตัวที่ขายในไทยปกติเลยนะครับ ตัวที่เป็นโมเดลทั่วไป กระจกก็เป็น hardlex crystal เหมือนเดิมนะครับ สเปคต่างๆนานาตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับรุ่นปกตินะครับว่าง่ายคือแค่สีล้วนๆเลยที่มีความแตกต่างที่เหลือเหมือนเดิมทุกประการ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่อง GMT ที่ยังไม่ใช่เป็น True GMT นะ คือวิธีการดูว่าเป็น True GMT ที่แบบใช้งานได้ง่ายหรือเปล่าเนี่ยง่ายๆเลยนะครับว่า เวลาดึงเม็ดมะยมออกมาเพื่อตั้งเข็มเนี่ยถ้าเป็น True GMT นะเราจะสามารถตั้งเข็มชั่วโมงเพียงอย่างเดียวได้นะครับก็คือหมุนเพื่อให้แบบเข็มชั่วโมงมันขยับอย่างเดียวเข็มนาทีนิ่งๆแต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกา GMT แบบทั่วๆไปที่ยังเป็นระบบไม่ได้แบบเทพมากอ่ะมันจะเป็นการขยับเข็ม GMT แทนซึ่งในการใช้งานจริงอ่ะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะต้องมาตั้งค่าหลาย step เหมือนกันในการดูเวลาต่างประเทศหลาย time zone อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนเดินทางบ่อยมากขนาดนั้นไม่ได้ต้องมาตั้งตลอดเวลาไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะอาจจะมีการใช้เวลามากขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ก็โอเคพอยอมรับได้นะครับตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะเหมือนกับตัว Seiko GMT ในประเทศเลยแล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับสามารถหมุนฟรีได้2ทิศทางซึ่งจะเป็นการหมุนแบบไม่มีคลิกนะอันเนี้ยหลายๆคนที่อยากใช้งานแบบที่มันลงล็อกเป็นเป๊ะๆอย่างเงี้ยเหมือนกับพวก Rolex GMT Master อันเนี้ยก็จะใช้งานได้แตกต่างกันประมาณหนึ่งนะครับมันไม่ได้หมุนแบบเป็นคลิกได้ขนาดนั้นเรียกว่าเป็นนาฬิกา GMT สำหรับคนที่อยากจะลองเริ่มต้นใช้งานระดับหนึ่งอ่ะยังไม่ได้จริงจังแล้วก็ไม่ได้ต้องการระบบ GMT ที่มันใช้งานได้เป๊ะแล้วก็แม่นยำดูได้หลาย time zone มากไอ้ตัวเนี้ยก็ยังพอจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบไปทางโปรมากเท่านั้นเองรายละเอียดตัวนาฬิกาก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเคสอื่นๆต่างๆนานาเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับตัว GMT เดิมๆทุกประการเลยก็คือเป็นเคสขัดด้านด้านบนแล้วก็ทรงเนี่ยมาแนว Seiko 5 Sport ตามที่เราคุ้นเคยเลยนะครับส่วนสายก็เป็นสาย Jubilee นะซึ่งสาย Jubilee ของ GMT เนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ส่วนที่มันเป็นการขัดด้านเนี่ยมันจะเป็นการขัดด้านที่ริ้วมันค่อนข้างจะละเอียดนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นพวกลายที่มันเป็นเส้นซาตินวิ่งเป็นแนวตั้งนะอารมณ์ texture มันจะแบบอีกนิดนึงจะเป็นการพ่นทรายแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของการขัดของ GMT เขานะซึ่งมันก็มีข้อดีตรงที่มันก็เป็นรอยยากประมาณหนึ่งนะแต่ว่าเวลาจับๆมันจะมีริ้วๆแบบเป็นคราบนิ้วมือไปเกาะให้เราเห็นได้ชัดอยู่ประมาณหนึ่งทั้งๆที่มันเป็นการขัดด้านนะมันก็แปลกดีนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบการขัดเงาเลยเป็นสไตล์ Jubilee เลยแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะไม่ได้เงามากเพราะว่า texture ไอตัวขัดด้านมันก็ค่อนข้างจะด้านมากไม่ได้เล่นแสงอะไรเยอะเลยนะครับอย่างเงี้ยเวลาสะท้อนแสงเราก็จะเห็นแบบมันแค่ฟุ้งๆเท่านั้นเองไม่ได้แวววาวอะไรดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอ้ส่วน Jubilee ตรงกลางเนี่ยมันก็ต้องมาเล่นเงาโดยตัวมันเองคนเดียวอ่ะมีความรับผิดชอบสูงมากในการเล่นเงานะครับคือข้างๆเนี่ยไม่ได้ช่วยเท่าไหร่อันนี้หลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่อยากให้แบบมันมีความแวววาวมากกว่านี้นะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่สิ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีน่าจะเป็นเรื่อง end link นะเพราะว่าเป็น solid end link ตันๆเลยนะครับแล้วก็มองจากด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบมีร่องมาเกาะอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากเพราะว่าตัวสายที่มาเกาะเนี่ยมันมาเกาะกับ spring bar สังเกตดูว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็นซี่เล็กๆ2อันแล้วก็มาเกาะกับ spring bar ด้านในดังนั้นเนี่ยเวลาใส่ๆเนี่ยมันจะมีความแบบโยกโยกอยู่บ้างนะครับมันจะไม่เหมือน end link ที่แบบมันเกาะกันเองอะแล้วก็เอา end link ไปประกอบอันเนี้ยพอมันมาเกี่ยวกับ spring bar มันก็จะแบบไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้มาเป็น solid end link ก็ happy แล้วล่ะผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับคือมีความแข็งแรงขึ้นมามากระดับหนึ่งละถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ Seiko 5 Sport ทั่วไปนั่นเองนะครับส่วนบานพับก็จะเป็นแบบบางๆแบบนี้นะแล้วก็มี micro adjust มาให้4รูซึ่งถือว่าเยอะมากถ้าเกิดเทียบกับขนาดลิงก์นะครับลิงก์ไม่ได้ใหญ่มาก micro adjust นี่อันนี้เหลือเฟือเลยแล้วก็ มี snap มาตรงนี้นะครับ ปิด 2 ชั้น ค่อนข้างแข็งแรงมากนะ อันนี้ตัวสายทำมาโอเค ส่วนด้านหลังก็จะเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ เครื่องก็จริงๆ ไม่ได้แบบสวยอะไรมากอะ่ะ มันก็สีเงินๆ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเยอะแยะ เรียกว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ก็มองได้เพลินๆนะสำหรับคนที่อยากจะเห็นเครื่องเห็นเฟืองกลไกบ้างก็ดูได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาด case size ก็ออกมาตามสไตล์ Seiko 5 Sport เลย 42 มิล ความหนาเนี่ยก็มีความหนาประมาณหนึ่งนะ 13.6 ก็ตามสไตล์นาฬิกา GMT อ่ะมันจะไม่ได้บางมากอยู่ละ ส่วน lug to lug อยู่ที่ประมาณ 45.7 ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากนะ ส่วนน้ำหนักชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ 137 กรัม ขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนเนี่ย จริงๆ สามารถตัดสายออกได้อีกประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยฝั่งนี้มีให้ตัด 1 ข้อนะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็ตัดไม่ได้ละ เท่ากับว่าคนข้อมือเล็กกว่าผมเนี่ยประมาณสัก 5 นิ้วถ้วนเนี่ยยังพอใส่ได้ เพราะว่า Micro Adjust เนี่ยยังขยับเข้าไปได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความหนาประมาณหนึ่งนะ คือ Seiko 5 Sport ตระกูล GMT เนี่ย ถึงแม้ว่า lug to lug มันจะสั้น แต่ว่าด้วยความนูนด้วยความหนาของเขาอะทำให้คนข้อมือเล็กเวลาใส่ก็จะมีความยกยกขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ คือไม่กลางแต่ว่ามีความสูงแล้วก็อ้วนประมาณหนึ่งเลยอะทรงมันจะแปลกตาหน่อย ดังนั้นถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยอาจจะต้องแบบข้อมือสัก 6 นิ้ว 6.5 นิ้วเป็นต้นไปถึงจะใส่แล้วแบบ fitting พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคนข้อมือเล็กอยากจะใส่จริงๆ ก็ไม่มีปัญหานะ คือตรงเนี้ยมีร่องไม่ได้เยอะมาก ความโค้งความกระชับอะไรก็ดี แล้วก็ตัวสายอ่ะพอเป็นสาย Jubilee ข้อเล็ก ๆ แบบเนี้ยมันก็จะโค้งกระชับกับข้อมือได้ดีมากนะ อย่างเงี้ยมันจะตีโค้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันมีความบีบมากเกินไปเลย อันนี้เป็นสายที่ใส่สบายมากนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยมันก็แบบโอเคอะมีความถ่วงประมาณนึงนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเครื่อง GMT มันก็มีน้ำหนักมากกว่าเครื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าคนที่ไม่ได้ต้องการฟังก์ชัน GMT เลยอะผมว่าไปใส่พวกเครื่องปกติทั่วไปที่เป็น diver เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาเติมฟังก์ชัน GMT ให้มันมีน้ำหนักที่มันดูแบบมากขึ้นแล้วก็ดูหนาขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากได้นาฬิกาที่ลองไปใช้งานต่างประเทศ แล้วก็ดูเวลาประเทศไทยได้ประเทศที่เราอยู่ได้ไอ้ตัว GMT พวกนี้มันก็จะช่วยเหลือเราได้ดีขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยมันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เราต้องใช้ฟังก์ชัน GMT ช่วยบ้าง เช่น อยากจะแชทคุยกับคนในประเทศไทย หรือว่าอยากจะรู้ว่าในไทยมันกี่โมงแล้ว เพื่อทำอะไรบางอย่างที่เป็นกิจกรรมบางอย่าง เราก็กวาดตาดูเข็ม GMT หรือว่าเข็มชั่วโมงแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้แบบไม่ต้องมานั่งบวกลบเอง อย่างประเทศฝั่งยุโรปอ่ะจะมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันคลาดเคลื่อนกับประเทศไทยเราทีนึงประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงใช่ไหมครับ จะมานั่งบวกลบเองมันก็เหนื่อย แต่ถ้าเกิดไปประเทศใกล้ๆอย่างเอเชียญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันอาจจะบวกลบแค่ 2 ชั่วโมง ก็บางคนอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันว่าเราจะใช้งานมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดให้เทียบจริงๆ สมมติถ้าเกิดจะต้องเลือกจริงๆนะครับ ระหว่าง Diver กับ GMT ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความหนักความหนาความใหญ่ที่ GMT ปกติมันจะมากกว่านิดหน่อย เลือก GMT ได้จะดีที่สุด เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะฟังก์ชันของ GMT มันใช้งานได้มากกว่า Diver อยู่แล้วนะครับ คือมันมีโอกาสได้ใช้มากกว่านั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าตัวเองไม่ได้ใช้ GMT ชัวร์ๆนะครับ ไม่ได้จะไปต่างประเทศอะไร ถึงแม้ไปก็ไม่ได้เอานาฬิกาพวกนี้ไป ผมว่าไปซื้อพวก diver ก็ได้ มันก็ดูใส่สบายใส่ง่ายดี แล้วก็ราคาไม่แรงเท่า GMT ด้วย ประหยัดไปเยอะเลยนะครับ เป็นเท่าตัวเลย อย่างเรือนนี้เนี่ย เวลาจะซื้อยิ่งเป็นตัว USA เนี่ย มันก็จะแบบราคาโดนบวกขึ้นไปอ่ะประมาณ 20,000 บวกลบแถวๆนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อตระกูล GMT ในไทยที่แบบเป็นตัวมาตรฐานอ่ะ3สี4สีเดิมเนี่ยหมื่นต้นๆก็ได้ละนะครับ12,000 13,000อย่างเงี้ยได้ละ ประหยัดลงไป 7-8 พัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน GMT เลย แต่อยากได้หน้าตาแบบนี้ไปซื้อ Seiko 5 Sport ตัวหน้าตา Diver ก็ได้ อันนั้นก็จะเหลือแบบ 6,000 7,000 เลย ประหยัดลงไปอีกประมาณ 3 เท่า feeling การสวมใส่ก็ใกล้เคียงกัน อาจจะมีแค่ end link ที่ตัว GMT เนี่ยทำได้ดีกว่าตัว Sport Diver มากๆ ที่แบบมันเป็น end link ตันๆ แล้วก็สายเนี่ยมันมาแนว Luxury ดูหรูหรา แต่ที่เหลือเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ อันนั้นดูจะแบบบางเบาสบายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าสายเขาเนี่ยมันก็เป็นสายแบบบางๆ end link ก็แบบไม่ได้เป็น solid end link น้ำหนักมันก็จะเบาลงกว่าอีกนิดนึงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ก็โดยสรุปเลยนะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับเรือนนี้ ถ้าไม่ได้ชอบสีเหลืองต้องบอกว่าไม่คุ้มเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับตัวปกติทุกประการแต่แค่แพงขึ้นดื้อๆเลยด้วยสีเหลืองที่มันเป็นสีพิเศษ แล้วก็อาจจะมีเรื่องแบบ made in Japan ที่มันเป็นตัวที่ผลิตในญี่ปุ่นที่มันอาจจะเพิ่มมูลค่าได้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเอาฟังก์ชันการใช้งานทั่วไป และถ้าเกิดไม่ได้อินสีเหลืองมาก ซื้อตัวธรรมดานะครับตอบโจทย์กว่าแน่นอนราคาถูกลงไปเยอะ ยังไงก็ลองไปเลือกซื้อลองตัดสินใจกันดูได้นะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์ให้ฟังเป็นไอเดียนะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ